ตอนแรกว่าจะตั้งกล้องแบบแม่ปูนะ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยโทรศัพท์ที่ตั้งกล้องเนี่ยมันหลวม ก็เลยไม่เอาละ เอาแก้วน้ำนี่แหละมาตั้ง <laughs> อันนี้ก็กาแฟดริปเนี่ยกาแฟมาจาก ญี่ปุ่นหรือเปล่า ยังไม่มีเครื่องดริป ปูเองนะปูเองนะ ปูเองนะ ขอบคุณขอบคุณน้องปู ขอบคุณเจ๊ปุ๊กด้วยนะ เมื่อเช้ายังคิดถึงเจ๊ปุ๊กอยู่เลยนะ ว่าไม่ได้ค่อยได้ไปหาเจ๊ปุ๊กเลย ไปได้แต่ตอนกลางคืนอ่ะพี่เจ๊ปุ๊กเวลาเวลาเจ๊ปุ๊กไลฟ์อ่ะ เนาะเพราะว่าบางทีแบบ กลางวันเราก็ยุ่งนู่นนี่นั่น เนาะเด็กเปิดเรียนอ่ะ มันสารพัดอ่ะ ไหนจะชุดเนตรนารี ไหนจะชุดพละนู่นนี่นั่น <laughs> มากินไก่จ้ะพี่น้อง I said fried chicken here อร่อยอร่อยค่ะ ทุกคนทุกคน ตอนนี้สิบเจ็ดนาทีสิบเจ็ดนาทีบวกห้าเดี๋ยวนี้ญาติต้องชอบคิดอย่างเงี้ย สิบเจ็ดนาทีบวกห้าแล้วเราจะทำเป็นไอไฮไลท์นะ บวกห้าก็ประมาณเอ่อมันจะย้อนหลังมาที่ตรงเนี้ย บวกห้าก็ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดอืมยี่สิบเอ็ดประมาณยี่สิบเอ็ดพอสักยี่สิบเราค่อยกดไฮไลท์ อืม อืม เก็บเหรียญเก็บเวลากันไปนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นไก่จ้า ไก่ย่าง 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 ไก่ย่างเมื่อคืนลูกซื้อมาทั้งตัว แล้วเรามาชำแหละ มาแกะ มากินหนังกรอบๆหนังนุ่มๆ เขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ แต่ว่าเราเรากินกับกินกับหลานๆ กินกับเด็กๆ ก็เลยกินแต่ขาวๆเนื้อขาวๆแบบนี้นะจ้าเพื่อนๆ กินขนมปังก็อร่อย อร่อย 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 อร่อยค่ะพี่น้องค่ะ กินกาแฟค่ะกาแฟเย็นวันนี้เขาเป็นกาแฟเย็นนะจ๊ะ มันร้อนค่ะกทม I said very hot and something here อืมอันนี้ไส้ปลานะพี่น้อง มันเป็นเอ่อขนมปั้นสิบเนี่ย เออบางที่เราก็เรียกปั้นขลิบ สมัยเด็กๆอ่ะเคยเห็นครูเขาทำขายที่ลูกตัวเล็กๆลูกลูกแบบว่า เออ ไหนนะเดี๋ยวก่อน เออเป็นตัวเล็กๆกว่านี้แต่ก็ไส้ปลานี่แหละบางคนก็ทำเป็นไส้ไก่ ก็อร่อยดีค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ปั้นสิบปั้นสิบปั้นสิบอืม ขนมปั้นสิบนี้เนี่ย สมัยตอน ตอนเรียนตอนเรียนโรงเรียนเทศบาลนะเออไม่รู้เพื่อนๆเราเนี่ยเออได้ใครได้ชิมบ้างไหมกรอบเค็มอ่ะกรอบเค็มก็ทำคล้ายๆปั้นปั้นสิบปั้นคลิป นะไส้คล้ายๆกันมีไส้ไก่ มีไส้ปลานี่นี่นี่เนี่ยตรงนี้อร่อยดีเค็มๆหอมๆเขาเอาเครื่องไปผัดก่อน เนาะแล้วก็มาทำให้มันแซ่บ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 อร่อยครับพี่น้องขา เนาะอาหารเช้าวันนี้ มันก็ไม่เชิงอาหารเป็นของว่างแล้วกินเล่นกินเล่นกินเล่นนะคะ อันนี้ร้านเขาสั่งมาเราก็ช่วยเขากิน <laughs> หรือว่าเขาสั่งมาเผื่อเรากินแต่ตัวมันอ้วนน่ะกินแล้วมันก็จะเป็นน้ำมันพอเป็นน้ำมันแล้วตัวเราก็ไม่ค่อยสู้น้ำมัน <laughs> กินแล้วมันก็จะต้องออกกำลังกายกันนะเพื่อนนะแข็งแรงแข็งแรงทุกคนทุกคนนะจ๊ะ I said eat every day เนาะแล้วก็ exercise every day thank you แม่ปู นะบางบางร้านก็ทำตัวแหลกๆตัวเอียดๆนะ ทำตัวเอียดๆใส่เอ่อ มีลายทรายแต่นั่นดีถีอะไรนะก็ทำตัวนิดเดียวนี่ตัวแถวนิ้วก้อยนี่ คำเดียวเคี้ยวแงมแงมแงมแป๊บเดียวหมดแล้วขีดหนึ่ง <laughs> ไอ้ร้านนี้ทำหน่วยเย้ย หน่วยเย้ยพอได้กินไรนี่แหละเอออร่อยค่ะอร่อยทุกคนทุกคน